สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ channel ของ Bowe64Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงรายปีนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับชาววันจันทร์ในปี 2564 นะคะ ดูก่อนล่วงหน้าได้เปรียบนะ เรามาดูกันว่า เหตุการณ์เรื่องราวอะไรนะคะกำลังจะเข้ามาหาเราในปี 64 ผ่านพลังงานของ ไพ่ยิปซีไพ่ Oracle ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มาดูว่าจักรวาลอยากจะ guideline อะไรให้คุณนะคะ โอเค ไพ่รายปีหมอโบจะอัดไพ่ เยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าเป็นคลิปรายปีนะ แต่ว่า จะ guideline เกี่ยวกับ พลังภายในนะคะ ศาสตร์ของจักระ ให้คุณด้วยนะคะ เผื่อใครที่อยากจะเอาไปใช้ในชีวิตของเราเพื่อเป็นการ manifest ในเรื่องของการฝึกสมาธิหรือว่า พลังภายในนำพามาซึ่งความสำเร็จในชีวิตนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลดูเป็น ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ดูเป็น guideline ถ้ามันอะไรที่มันดีกับคุณตรงกับคุณนะคะ ก็เอาไปปรับปรุง adapt ใช้ได้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ กับ channel ของเรามาครบ2 ปีแล้ว นะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ ทีมวันจันทร์ คนวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่กตัญญูอ่ะ แล้วก็ ถามว่าจริงใจ ก็จริงใจกับคนทั่วไปเห็นนะแต่บางทีเรามีความเซนซิทีฟนะคะ ขี้สงสารอย่างเงี้ย ใจอ่อนอย่างเงี้ย มาขอดู energy ของไพ่นะคะ ปี64จะเกิดอะไรขึ้นนะ ว้าว ดีใจด้วยได้10ถ้วย 3เหรียญ 6เหรียญ Hermit Page of Pentacles Nine of Pentacles Queen of นะไปเปิดเพลงมานะคะ Queen of Swords 4ถ้วย The World โอเคค่ะ Judgment ขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ผ่านพลังงานของ God Tarot สิ่งศักดิ์สิทธิ์1ใบนะในปี63 ฮอป คุณจะเห็นว่ามีพระศิวเทพนะคะ แล้วก็ หนุมานนะ Energy ของเบอร์17โอเค ขอคำแนะนำจาก Angel Tarot ด้วยนะคะ3ใบ คำแนะนำของปี64นะคะ ไอเดีย 2เหรียญ ว้าว The Emperor Angel of Wisdom ทูตแห่งปัญญายาณความสำเร็จนะคะ งดงาม โอเค ไพ่ประจำตัวของชาววันจันทร์นะคะ หมอโบอยากจะบอกว่าดีมากๆนะคะ คุณรู้ไหมว่า The Wish Card เกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะ ความสุขนะคะ ความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณเพราะคุณได้ The Emperor ความสุขการรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดมี The World นะคะ ปังมากๆจะเป็นเกี่ยวกับในลักษณะของข้อตกลงการงานนะคะ ธุรกิจการงานต่างๆของคุณ นะที่ผ่านมานะคะสำหรับ อาจจะเป็นปี 63 นะคะ แต่คลิปนี้เป็น energy ของทั้งปี 64 เลยนะ 2021 นะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณ energy ของปี 64 นี่แหละ คุณได้ไพ่ประจำตัวเป็น 10 ถ้วยนะคะ แต่สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณหมอโบมองเห็นว่าความสำเร็จในเรื่องของการงาน การติดต่อสื่อสารการงาน การเซ็นสัญญา ผลงานเป็นที่แบบ โด่งดัง หรือว่าผลงานของคุณสำเร็จ คุณทำโครงการโปรเจกต์อะไรในปี 64 คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากๆนะคะ การงานบางคนได้รับการ support สนับสนุนนะคะ จากเพื่อนร่วมงาน จากเจ้านายนะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนแบบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อะนะคะ Wisdom แล้วก็ The Emperor เป็นความสำเร็จขั้นสูงสุดโดยเฉพาะ ตำแหน่งงาน ความเป็นผู้นำ leadership อะไรอย่างเงี้ย การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด หมายความว่าถ้าปี 63 คุณเผชิญเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆในชีวิต สูญเสียอะไรมานะคะ บางคนอาจจะเลิกลากับความสัมพันธ์มานะคะ การจบอะไรบางอย่าง จบโครงการจบโปรเจกต์ หรือแม้แต่ออกจากงานเดิมมา โยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆ นานา มันเกิดขึ้น แต่ปี 64 จะเป็นปีที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ถ้าใครนะคะที่แบบว่า มีการกำเนิดความคิดไอเดียสร้างสรรค์เกิดขึ้นนะคะ ไอเดียต่างๆนานาครีเอทีฟผลงานต่างๆนานานะคะในปี64คุณจะปังมากๆคุณจะได้รับการสนับสนุนผลงานของคุณถ้านำออกสื่อออกสาธารณะหรือว่าทำอะไรอยู่จะมีคนเห็นคุณค่าเห็นในความสามารถของคุณนะคะ The World มาบอกว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆในปี64ที่คุณจะได้รับโดยเฉพาะการเงินเข้ามานะคะจุดอนาคตของคุณคือ9เหรียญความสะดวกสบาย คือดีจริงๆอ่ะไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ไพ่ประจำตัว10ถ้วยนะคะ10ถ้วยเป็นอีกหนึ่งไพ่ที่เขาเรียกว่า The Witch Card นะคะ The Witch Card เกิดขึ้นสำหรับชาววันจันทร์นะคะหมอโบว่าคุณคู่ควรนะวันจันทร์น่ะปี63หมอโบเห็นคุณเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับการทำงานนะคะเหนื่อยกับภาระ การเงินนะคะแล้วก็ที่สำคัญสุขภาพหรือการงานของคุณแต่ในปี64คุณจะดีมากๆ The Witch Card เกิดขึ้นสิ่งที่คุณ อธิษฐานนะคะกับจักรวาลพรใดๆก็ตามมันจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะเนี่ยคุณอธิษฐานขอพรอะไรไว้นะคะมันจะบังเกิดขึ้นกับคุณบางคนเป็นสายลี้ลับหน่อยนะคะชาววันจันทร์เป็นคนมีสัมผัสที่6นะแล้วก็ชอบอะไรที่ลี้ลับด้วยนะคะ เหมือนคุณจะมี พรบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณอธิษฐานหรือขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ your spirit guide ของคุณนะคะเกิดขึ้นได้ในปี64นะคะ ซึ่งมันเป็นปีที่ดีมากๆนะคะ10ถ้วย มั่นใจได้เลยว่าความสำเร็จในเรื่องของความรักก็ตามนะคะความรัก ใครที่คิดจะแต่งงานในปี64มีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวนะคะแต่งงานได้นะคะในปี64ใครที่พลัดพรากจากคนที่เรารักหรือว่าครอบครัวก็จะได้กลับมาเจอกันอีกเป็นความรู้สึกที่มีความสุขหรืออาจจะหมายถึงความสมหวังในเรื่องของการงานความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ The Wish Card เกิดขึ้นมันเป็นไพ่ใบสุดท้ายแห่งความสมหวังที่ดีที่สุดนะคะสำหรับ10ถ้วยโดยเฉพาะรักกับครอบครัวนะคะ เนี่ยสิ่งที่มันเป็นตัวตนของคุณนะคะในปี64แล้วบางคนไปเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นนะคะบางคนอาจจะมีการแบบว่าทำธุรกิจหรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับภาษาหรือว่าต่างประเทศหรือว่างานที่เกี่ยวกับการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ เนาะมีโอกาสในเรื่องของการงานการต่างประเทศเกิดขึ้นบางคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มความคิดไอเดียครีเอทีฟเริ่มธุรกิจหรือว่า คุณเข้าไปสู่การศึกษาก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการคิดอยากทำอะไรเสริมเพิ่มเติมนะคะอาจจะไปศึกษาอะไรคอร์สระยะสั้นระยะยาวเพิ่มเติมมาความคิดแบบเงินเงินทองทองเกิดขึ้นในหัวแล้วมันก็สมหวังอ่ะมันสมหวังมันประสบความสำเร็จนะคะในปี64ของคุณ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณหมอโบมองเห็น3เหรียญการถูกสนับสนุนในเรื่องของผลงานและก็การเงินนะคะโดยเฉพาะการงานของคุณจะมีคนมา support นะคะมา back up คุณข้างหลังการงานของคุณจะไปถึงจุดที่สูงสุดบางคนมีการแข่งขันนะคะการแข่งขันแน่นอนแหละเราเริ่มต้นเรามีโครงการอะไรอาจจะมีคู่แข่งบ้างหรือว่าอาจจะต้องปรับตัวบ้างแต่คุณก็ทำได้สำเร็จนะคะคุณทำได้สำเร็จ สิ่งที่เข้ามาหาคุณมันเป็น3เหรียญการถูก ถามว่าโชคลาภได้ไหมคะโชคลาภได้นะแต่มันเป็นการเงินที่ได้รับการสนับสนุนหรือมีคนมายื่นมือให้ความช่วยเหลือเรา3เหรียญ6เหรียญนะคะดีมากๆบวกกันแล้วก็ยังเป็น9เหรียญมาตกสรุปที่ ไพ่อนาคตของคุณนะคะจุดอนาคตคือ9เหรียญแสดงว่าเจ้าชะตาเนี่ย ประสบความสำเร็จในการทำงานมาในอดีตนะคะปี63คุณทุ่มเทมาสุดๆแล้วแต่ปี64จะเป็นปีที่คุณสามารถที่จะ ทำให้มันมีความมั่นคงนะคะความสุขความสะดวกสบายหมายถึงถ้าสมมุติว่าการทำงานมัน นำพามาซึ่งความมั่นคงนะคะแล้วก็ความสุขในอนาคตของเราได้นะคะเนี่ยนี่คือคุณในอนาคตนะคะความสำเร็จ แล้วหมายถึงความสุขนะคะในเรื่องของจิตใจด้วยนะการพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีรายล้อมไปด้วยความสุขทรัพย์สินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยมีเยอะนะคะ9เหรียญคือทรัพย์สินมาเต็มเลยนะคะ ทรัพย์สินจะมากหรือน้อยไม่สำคัญ ตัวคุณเองอ่ะคุณขอให้แบบมันผ่อนคลายบางคนเคลียร์หนี้เคลียร์สินก็ได้นะ คุณจะเป็นอิสระมากขึ้นในเรื่องของการใช้จ่ายเงินโดยไม่ต้องพึ่งพาใครบางคนอาจจะเคยหมุนเงินมาในอดีตนะคะหรือว่าใช้เงินผิดประเภทมาอย่างนี้นะ แต่มันสิ้นสุดนะคะมันเป็นปีที่เราจะสามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะคะหรือถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินมาในอดีตนะคะเป็นปีที่เราจะ เคลียร์มันสนับสนุนมีคนมาสนับสนุนด้วยนะคะมี energy ของ Queen of Swords เข้ามานะคะความมั่นใจ independent นะคะการงานของคุณนะคะเนื่องจากความฉลาดความเชี่ยวชาญของคุณในสิ่งที่คุณมีนะคะจะนำพาคุณมาซึ่งสิ่งที่มีแล้วมันต่อเติมมันพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่คุณเรียนรู้ความรู้ของคุณการสะสมนะคะปัญญาญาณอะไรของคุณทำให้คุณไปสู่จุดที่แบบเป็นผู้นำคนหรือว่าบางคน พัฒนาตัวเองศักยภาพของตัวเองเพิ่มขึ้นในเรื่องของการทำงานบางคนได้รับโอกาสในเรื่องของการงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเข้ามาได้นะในปี64นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็ โดยเฉพาะงานเสริมถ้าใครอยากจะทำงานเสริมหมอโบมองว่าความครีเอทีฟของคุณนะคะจะนำพามาซึ่ง สิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะอาจจะมีการปรับตัวนิดหน่อยนะคะการปรับตัวนิดหน่อยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทำให้มัน flexible ขึ้นไม่ได้บอกต่อสู้แบบโหดขนาดนั้นนะแต่แค่การปรับตัวนะแต่หมอโบมองว่าปี64คุณจะรีแลกซ์ขึ้นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มันเป็น energy ของเนี่ย หมดเวรหมดกรรมว่างั้นเถอะอะไรที่หนักๆมา นะคะมันจะผ่อนมันจะเบามันจะเบามันจะนั่นลงแล้วอะการปลดปล่อยจากสิ่งที่เรารอคอยมาในระยะเวลาที่นานนะคะความจริงต่างๆจะปรากฏไม่ว่าจะเป็นความจริงจากบุคคลสถานการณ์หรือสิ่งที่เราต้องการคำตอบในชีวิตคุณต้องการค้นหาอะไรคำตอบอะไรที่คุณรอคอยอยู่ข่าวในเรื่องของงานเงินหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นะคะการปลดปล่อยคุณออกจากพันธนาการคุณจะได้รับอิสระนะคะถ้าการเงินที่แบบไม่สะดวกสบายมาเลยค่ะไม่เป็นอิสระเหนื่อยมันทุกข์อย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเป็นอิสระแล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณ ก่อนอื่นหมอโบขอเปิดไพ่Heart Oracle Teach วันจันทร์อาจจะเข้าไปในการเรียนการสอนอะไรบางอย่างศึกษาหาความรู้หรือว่ามีการแบบโคชชิ่งอะไรขึ้นเกิดขึ้นนะคะเป็นการให้คำแนะนำผู้อื่นหรือว่าเป็นที่ปรึกษานะคะใช่นี่นะคะ energy ของคุณจะดีมากๆนะคะเป็นความสุขนะคะเป็น energy the sun นะนี่ความสุขความสดใสคุณจะมีออร่านะคะถ้าคุณป่วยหมอโบมองว่าคุณจะดีขึ้นนะคะในปี64นะคะถ้าคุณป่วยคุณจะดีขึ้นนะ อีกหนึ่งใบ Believe ว้าว Believe and success ค่ะเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณจะได้รับเพราะคุณกำลังจะได้รับ ความสำเร็จในชีวิตนะคะ Believe and success แล้วก็ Angel of Wisdom มาบอกคุณว่าเชื่อมั่นในปัญญาญาณในความสามารถของตัวเองนะคะใส่ความแบบ ความมั่นใจเข้าไปนะคะคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณอยากได้นะคะ สำหรับชาววันจันทร์การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด The World ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์หมอโบมองว่า คนเก่าๆจะย้อนกลับมาหาคุณอยู่แต่ถ้าคุณไม่ได้รอใครนะ แต่ energy ของคนเก่าตามมานะคะในปี64คุณอาจจะเลิกลากันกับใครมาอาจจะยัง on on off off อยู่จะสามารถจบความสัมพันธ์ได้จบได้ด้วยดีเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันได้บางคนรอคอยการเซ็นเอกสารใบหย่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะ มันเหมือนแบบ มันสามารถที่จะหลุดพ้นได้ถ้าความรักที่มันเป็นทุกข์อยู่แต่ถ้าใครนะคะที่แบบโสดอยู่ถามว่ามีใครที่จะเข้ามาไหมคนที่จะเข้ามาน่าจะเป็นชาวธาตุลมหรือว่าชาวธาตุดินนะคะทางไกลต่างชาติก็ได้ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือการทำงานนะคะ การทำงานจะได้แบบ จะมีคนเข้ามาอยู่นะคะเป็นคนที่มีอายุต่างเราหน่อยนะหรือเป็นชาวต่างชาติไปเลยหรือห่างกันเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ เป็น energy ของผู้ใหญ่หน่อย เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะบอกอะไรคุณนะคุณได้ความหวัง ไพ่ใบนี้ชื่อว่าไพ่พระ หนุมานนะคะ หนุมาน เห็นไหม ฮอป หนุมานหนุมาน เอาล่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะคุณได้ไพ่เบอร์17การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี ได้เรียนรู้สังคมและประสบการณ์ใหม่ๆทัศนคติใหม่ๆนะคะเหมือน The World การนำพาเราไปสู่สิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมนะคะ New Chapter ใหม่ของคุณนั่นแหละ พระหนุมานเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีรวมไปถึงสิ่งที่มุ่งหวังจะสมปรารถนาข่าวดีที่รอคอยนะคะความฝัน ว้าวความฝันจะเป็นจริงอาจจะได้รับรางวัลตอบแทนหรือของขวัญโดยที่ไม่คาดหมายมาก่อนเย้ ดีใจด้วยดีใจด้วยคุณเห็นสามเหรียญไหม คือการเงินนะคะการเงินการได้รับความช่วยเหลือ The Wish Card เกิดขึ้นสิ่งที่คุณหวังไว้ฮอปไว้อะหมอบอกว่าคุณได้ เนี่ยความหวังอะไรก็ตามนะคะไพ่มาบอกปาฏิหาริย์จะเกิดนะคะความศรัทธาของเรา น้องๆนักศึกษานะคะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนได้เรียนรู้สิ่ง ได้เรียนรู้สะสมหรือว่าประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มเติมการงานของคุณจะไปประสบถึง ถ้าคุณรอคอยนะคะความก้าวหน้ามันแน่นอนมันมีความก้าวหน้ามีชื่อเสียงนะคะมีความสำเร็จได้เริ่มต้นใหม่ในทิศทางการงานที่ดีนะคะเนาะ มีโอกาสขยับขยายได้นะคะแล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตด้วยนะทางด้านงานครอบครัวอาชีพหรือแม้แต่ความรักนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขอคุณแค่มีพลังนะคะพลังศรัทธาเยอะๆนะคะมีความหวังและความศรัทธาเยอะๆการเงินโชคลาภ เข้ามารัวๆเลยแหละจะมีโชคลาภนะคะ มีโชคลาภมี เงินเข้ามาในปี64ชีวิตเราจะสะดวกสบายในเรื่องของการเงินนะคะเนี่ยบางคนอธิษฐานขอพรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่จำเป็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะเป็นเทพองค์ใดนะคะแต่เขาสื่อมาในสัญลักษณ์ของไพ่ดังที่หมอโบพูดไปนะคะ โอเคสุขภาพนะคะถ้าใครที่ป่วยอยู่นะคะคุณจะบรรเทาเบาบางคุณจะหายป่วยนะคะถ้าใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ หรือว่าคุณไม่สบายอยู่คุณจะหายป่วยบางคนเป็นโรคขี้หลงขี้ลืมก็มีนะคะ หรือ มีปัญหาเกี่ยวกับแบบ เกี่ยวกับอะไรล่ะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นโรคประจำตัวอยู่หมอบอกไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะบางคนมีแต่มันจะหายนะคะมันจะหาย โอเคการเดินทางก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะไป ร่วมงานบุญงานกุศลหรือว่าไปท่องเที่ยวเยอะนะคะหรือไปต่างประเทศเลยทีเดียวในปี64นะก็ขอให้โควิดหายไปเร็วๆนะคะ โอเคสุดท้ายและท้ายสุดนะความรักค่ะ ขอดูความรักนะ ดีจังเลยค่ะชาววันจันทร์ Love yourself first เอาล่ะ ความรักหมอโบมองว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่เสียสละเกี่ยวกับความรักเสมอๆ คุณจะชอบให้นะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีชอบให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นตลอดบางทีให้มากเกินไป สิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกคุณคือบางครั้งนะคะ คุณเรียนรู้ที่จะ respect yourself ให้เกียรติตัวเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ รักตัวเองมากๆนะ ถ้าบางครั้งเรารู้สึกว่ารู้ทุ่มเทไม่ได้อะไรกลับไปอย่าไปเสียใจ แต่ให้หันกลับมารักตัวเองนะคะ เราทำดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้เราแบบมีคุณค่ามากขึ้น มีออร่ามากขึ้นนะคะ Worth waiting for divine timing is all work in your life เป็นช่วงเวลาเกี่ยวกับความรักของคุณในปี 64 ใครนะคะ ที่มันไม่ใช่อาจจะได้จบกันจริงๆ จังๆ ในปี 64 ใครที่ใช่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่หมอโบบอก อาจจะมีคอมมิชเมนต์กันเกิดขึ้นจดทะเบียน หรือแต่งงานกันเกิดขึ้นได้นะคะแล้วเป็นช่วงเวลาที่จะเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ได้ นะคะ เกี่ยวกับความรักอาจถ้าเป็นคนที่ใช่เขาจะเข้ามาในปี 64 นะ First เรียนรู้ที่จะมี energy นะคะ ในเรื่องของ enjoy ความรักนะคะ หรือว่าความสดใสนะคะ ถ้าคุณโสดอยู่นะคะ คุณจะต้องแบบว่า สร้างสีสันให้ตัวเองรักตัวเองนะคะ แล้วก็มีรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างหรือลองเปิดใจนะคะ ลองเปิดใจดูอย่าเก็บตัวอย่างเงี้ยนะ ในปี 64 นะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้คุณทุกท่านนะคะ จงโชคดีนะ ชาววันจันทร์ทุกคน นะคะ FC หมอโบ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ขอให้ได้รับความสุข ความสมหวังสำเร็จในชีวิตกันทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตามหาคลิปไหนไม่เจอก็ไปดูได้ที่ playlist นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ